ท่า forward เลย ซึ่งมันจะเข้ามาที่ข้อศอกเราเนี่ยเผื่อใครนึกไม่ออกว่าท่ามันเป็นไงนี่ท่ามันเป็นอย่างนี้ เข้าข้อศอกและออก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ตุ๊ดอ้วน channel นะคะ ช่องที่สอนเทคนิคคฑากรง่ายๆนะคะ ที่ใครดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ ท่าที่สองนะคะ ที่จะสอนในวันนี้คือท่า elbow in ค่ะ หรือว่าการเอาไม้คฑานะคะ เข้าไปอยู่ในข้อศอกหรือว่าตรงช่วงข้อพับของเรานะคะ จริงๆท่านี้หลายๆคนเนี่ยเคยเห็นบางคนทำได้ บางคนทำไม่ได้ แต่ว่าหลายๆคนที่ทำได้เนี่ยก็ทำผิดอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่อ้นจะมาสอนเคล็ดลับง่ายๆเกี่ยวกับการทำ elbow in ว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ท่า elbow in นะคะก็มีส่วนคล้ายๆกับท่า forward ด้านข้าง ซึ่งคฑาจะผ่านด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเราเหมือนกันนะคะ ท่า elbow in นะคะก็จะเซตเหมือนกับท่า forward เลย ซึ่งมันจะเข้ามาที่ข้อศอกเราเนี่ยเผื่อใครนึกไม่ออกว่าท่ามันเป็นไงนี่ท่ามันเป็นอย่างนี้เข้ามาตรงข้อพับและออก เข้ามาตรงข้อพับและออก โอเค ทีเนี้ยมันจะมีหลายๆคนที่เวลาทำแล้ว เวลาทำปุ๊บ โอ๊ยทำไมไม้คฑาหนูไม่ตรงเลย ไม้คฑาหนูอยู่อย่างนี้ หรือว่าบางคนทำปุ๊บ โอ๊ยหมุนไม่ค่อย smooth เลยทำไมหมุนแล้ว มันเหมือนไหล่ล็อกๆ มันไม่ smooth เลย วันนี้นะคะพี่อ้นจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราเซตที่ด้านซ้ายก่อนนะคะ ควงด้านซ้ายนะคะ ให้เราควงสี่จังหวะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จังหวะนี้สำคัญ จังหวะที่สี่เห็นไหมคะ พี่อ้นทิ้งแขนลงไปเลย ตึงๆนะคะ ไม้คฑาขนานกับพื้นนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทิ้งแขนจังหวะที่สี่ เห็นไหมคะ ทิ้งแขนลงไปปุ๊บ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะ ทิ้งแขนตึงปุ๊บ ให้เราปล่อยคฑาเลยเข้ามาปุ๊บ ให้คฑาเข้ามาตรงข้อศอกเราอย่างนี้ ปุ๊บ ให้มาเซตท่านี้ไว้ เห็นไหมคะ เฉียงประมาณเกือบจะ สี่สิบห้า องศา แต่ว่าไม่เป๊ะๆนะคะ หลักสำคัญคือกำไม้อย่าแน่น ข้อที่สองคือไม้คฑาต้องชิดกับข้อพับตรงนี้นะคะ ห้ามอยู่งี้ ห้ามเป็นช่องว่างงี้ ไม้คฑาเราต้องชิดกับข้อพับนะคะ สองขั้นตอนนะคะ ลองดูใหม่นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด ควง หนึ่ง สอง สาม แขนตึงเข้า หนึ่ง สังเกตไหมพี่อ้นแขนตึงก่อนแล้ว พอไม้คฑาหักมาปุ๊บ ถึงงอนะคะ เราจะไม่งอก่อน ถ้าเรางอก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะต้องใช้กล้ามเนื้อแบบ ตรงนี้เยอะข้อมือเยอะข้อมือมันจะบิดเจ็บไม่เอาแขนตึงก่อนให้ข้อมือมันสะดวกสะดวกก่อนแล้วค่อยงอ นะคะอันนี้จังหวะที่หนึ่งนะอันสี่คือเตรียมตัวนะจังหวะที่สี่คือเตรียมตัว จังหวะที่หนึ่ง คือพับเข้ามาเวลาพี่อ้นสอนเด็กพี่อ้นชอบบอกท่านี้คือท่ากุชชี่เหมือนแบบถือกระเป๋ากุชชี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคท่านี้กุชชี่ท่าที่หนึ่งถือกระเป๋ากุชชี่ปุ๊บให้เรายกไม้คฑาขึ้นผ่านหน้าเราเลย ปุ๊บ มาด้านข้าง พอศอกเราบิดออกไปนะคะสังเกตไหมไม้คฑาเราจะอยู่ด้านหลังแล้วมันจะไม่อยู่ด้านหน้าเพราะว่าถ้าอยู่ด้านหน้าเราจะเล่นต่อไม่ได้ ไม้จะมาอยู่ด้านหลังนี้แล้วโอเคอันนี้คือจังหวะที่สองนะคะไม้คฑาผ่านหน้ามานะคะโอเค ลองดูนะ สี่ หนึ่ง สอง แขนตั้งฉากผ่านหน้าขึ้นมานะคะ หนึ่ง สอง สามตึงสี่งอหนึ่งผ่านหน้าสองพอเราได้จังหวะที่สองแล้วนะคะ ท่านี้นะคะมันเป็น elbow release หรือว่าการใช้ข้อศอกนะคะดันออกไปไม่ต้องทำอะไรค่ะง่ายๆแค่ยืดแขนให้ตรงสาม and เห็นนะพอเรายืดมาปุ๊บไม้คฑามันสะบัดอัตโนมัติ
สาม เอ็ด
นะคะโอเค ได้สามท่าแล้วนะสี่ท่าถ้ารวมท่าเตรียมด้วย หนึ่ง สอง สามแขนตึงสี่ หนึ่ง สองสะบัดสาม and เวลาสะบัดไม้คฑาอยู่ข้างหลังนะคะถ้าไม้คฑาเราอยู่ข้างหน้า สะบัดไม่ออกนะคะชนตัวนะคะสะบัดไม่ออกโอเคเดี๋ยวลองทำด้านข้างให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง and สอง and นะคะโอเคพอเราได้แล้วหนึ่ง สอง สามตึงสี่เข้าหนึ่ง up and สะบัดสอง and นะคะให้เราพลิกเป็นท่า forward ข้างหลังนะคะจ้วงหัวคฑาลงสาม and นะคะลองดูเดี๋ยวดูก่อนว่าเลขนับไง หนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นหนึ่ง and สอง and สาม and สี่ หนึ่ง สอง สามตึงสี่เข้าหนึ่ง and สอง สาม สี่ นะคะลองดูด้านข้างนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่เข้าหนึ่งแขนตึงจังหวะที่สองลงสาม and สี่นะคะ หนึ่ง สอง สามตึงสี่เข้าหนึ่ง release สอง สาม and สี่ โอเคค่ะทีนี้เวลาเราทำต่อกันนะคะ เราจะควงก็ได้หรือว่าเราจะทำต่อเลยก็ได้เดี๋ยวเราดูแบบควงก่อนนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด ควง หนึ่ง สอง สาม ตึง สี่ หนึ่ง release สอง สาม สี่ ควง หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้า หนึ่ง release สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง แล้วไปเลยก็ได้ ควงสองจังหวะก็ได้ ควงสองก็ได้ ปึ๊บ release แล้วไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง แขนตึง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด หรือว่าเราจะทำต่อเนื่องกันเลยก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตึง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้า หนึ่ง and สอง สาม สี่ เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้า หนึ่ง release สอง สาม สี่ เข้า หนึ่ง release สอง สาม สี่ ควง หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด ถ้าพูดถึงนะคะท่านี้ก็เป็นท่าที่สำคัญกับดรัมเมเยอร์ท่าหนึ่งนะคะที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องทำได้นะคะแต่ถามว่าค่อนข้างยากไหมก็ยากนะคะที่จะทำยังไงให้สวยนะคะแต่ว่าเคล็ดลับง่ายๆมีแค่สี่ขั้นตอนค่ะขั้นตอนที่หนึ่งคือ ทิ้งแขนลงให้ตึงนะคะเพื่อที่จะให้ข้อมือมันหมุนไม้มาตรงนี้ได้ในจังหวะที่หนึ่ง and and อยู่นี่นะคะ and ก่อนนะสองคือยืดแขนสอง สาม and สี่ เคล็ดลับคือเราต้องค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะคะถ้าเรารวบท่าทั้งหมดเข้าด้วยกันมันจะแบบ เนี่ยมันจะควงอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นกังฟูแพนด้านะคะไม่ได้นะคะกังฟูแพนด้ามาเพราะนั้น สี่เข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งยก and release สอง สาม สี่ทำเป็นขั้นตอนนะคะอย่าลืมจังหวะที่สอง release ออกแขนตึงแล้วบิดข้อมือนะคะ release แขนตึงสองเนี่ยให้ข้อศอก มันดันไม้คฑาออกมานะคะมันก็จะมีน้ำหนักในการสะบัดไม้ออกมานะคะท่านี้นะคะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ต้องฝึกซ้อมเยอะๆนะคะยังไงพี่อ้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ น้องๆคนไหนนะคะมีข้อสงสัยว่าพี่คะหนูทำท่านี้ไม่ได้พี่คะพี่สอนเร็วเกินไปหรือว่าพี่คะหนูว่าหนูยังไม่เข้าใจส่งข้อความมาถามได้เลยนะคะพี่อ้นยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็ถ้ามีตรงไหนทำไม่ได้จริงๆเนี่ยพี่อ้นยินดีที่จะสอนให้ใหม่แล้วก็ควงคฑาให้ดูใหม่นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ support พี่อ้นด้วยการกด Subscribe กดแชร์นะคะชวนเพื่อนมากด Subscribe เยอะๆนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ